สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม yakuza ภาค เจ็ด เรามาต่อกันเลยจาก episode ที่แล้ว
座ってくれ、イチ。
นั่งสิอิจิ พวกนายนั่งได้ตามสบายเลยนะ
よかったらそちらの皆さんも。
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตนะครับ
失礼します。
会長はじめ
ท่านหัวหน้าใหญ่ มาจิมะและเซเอจิมะ
真島も冴島もこちらのお三方は長いこと姿を隠していた。にねんまえの
พยายามเก็บตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว เป็นเวลาสองปี
神室町スリーケー作戦以来ずっとな。
หลังจากที่แผนสามเค นั้นถูกนำมาใช้
今この部屋にいることを知ってるのも
พวกเราเป็นเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าเขาอยู่ในห้องนี้ตอนนี้
俺とお前たちだけだ。
แผนของบรโชสามเคคุณหมายถึงแผนของนายน้อยที่เอาไว้ขจัดพวก yakuza สินะครับ
神室町のスリーケー作戦若が始めた浄化作戦でしたよね。
ああ、
ใช่และฉันแน่ใจว่าเธอรู้ว่ามันสำเร็จได้ก็เพราะว่ามีข้อมูลภายในแก๊งโทโจรั่วไหลออกไป
お前も知ってるだろうが、あれが成功した陰には東城会の内部情報があった。
และนายก็อาจจะเคยได้ยินข่าวลือที่ว่ามาสโตะได้ข้อมูลเหล่านั้น
知事になった正人にこの情報を漏らしていたって噂は聞いてるだろ
ตอนที่เขาได้กลายเป็นนายก และคนที่ปล่อยข้อมูลให้เขาก็คือ
う。情報を漏らしていたのは
ฉันเอง
この俺だ。
และถ้าท่านรุ่นที่หกยังเงียบอยู่แบบนี้
六代目が何も言わねえとこ見ると
ก็แสดงว่ามันต้องมีเรื่องราวมากกว่านั้นสินะครับ
何か裏があるんですよね。
ใช่ไหมครับ รุ่นที่หก
六代目！
おい。
นี่อิจิ
いいんだ。
ไม่เป็นไร
俺からきちんと話す。
ฉันจะอธิบายเอง
荒川の親分は
หัวหน้าอาราคาวะไม่ได้ทรยศแก๊งโทโจ
東上会の裏切ったわけじゃない。東上会に内部情報を漏らしたのは
ฉันเป็นคนอนุญาตเองให้เขาปล่อยข้อมูลของแก๊งโทโจออกไป
俺が了解を取った上でだった。
ฮะ มันเป็นคำขอของฉันเอง
俺が頼んで荒川さんには
ที่จะให้คุณอาราคาวะเล่นบทเป็นนกสองหัว
欲深い非情な裏切り者を演じてもらったんだ。
ซึ่งทำให้ผลสุดท้ายนั้นเขาต้องยิงนายซะ
そしてそれが結果的にお前を銃で撃たせることにもなってしまった。荒川の親分を責めるんじゃない。
ได้โปรด อย่าไปโกรธถือโทษคุณอาราคาวะเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย นั่นก็หมายความว่าเป็นการเล่นไปตามน้ำสินะครับ
説明はそれで終わりじゃないですよね。
ถ้าคุณให้ข้อมูลผมแค่นี้เนี่ย
そこまで言ってくれたってことは
ผมจะคิดซะว่าคุณจะเล่าที่เหลืออีกใช่ไหมครับท่านรุ่นที่หก
全部話してもらえると思っていいんですね。六代目。
ถ้านายมาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็
ここまで押しかけてこられちゃもう逃げられないからな。
ถ้าฉันไม่บอกพวกนายก็คงไม่ได้แล้วนะ
いいですよね、
คุณคงไม่ว่าอะไรนะ
荒川さん。
คุณอาราคาวะ มันเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าใช่ไหมอิจิบัง
来た甲斐があったな、一番よ。
事の始まりは、
ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อมาสโตะได้รับเลือกให้เป็นนายกในฐานะอาโอกิเรียว
マサトが青木亮として都知事にまでなった時だった。あいつは
เขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้แก๊งอาราคาวะของเรา
所町三景作戦で東城会を潰すための内部情報を
บอกข้อมูลภายในของแก๊งโทโจเพื่อจะได้ใช้แผนสามเค
荒川組によこすように言ってきた。
ในการทำลายแก๊งโทโจซะ
もし断れば、
และเมื่อฉันปฏิเสธ
暴対法をどうにでも使って
เขาได้ขู่ว่าจะใช้กฎหมายต่อต้าน
組が潰れるまで何度でも俺を逮捕させろと脅しをかけてな。
yakuza ในการจับฉัน จนกว่าแก๊งของเราจะถูกล่มสลายลง
若が
นายน้อยขู่คุณอย่างนั้นเหรอ
にそんなことを。
ใช่แล้ว แต่ภายใต้เงื่อนไขเหล่านั้น
そして俺が困っていたところに、
สวาชิโร่ก็มีความคิดดีๆขึ้นมา เขาบอกว่าเราควรจะยอมรับเงื่อนไขของมาสโตะ
沢城が提案してきた。マサトの要求を飲むことで、
เพื่อจะทำให้แก๊งของเราอยู่รอด เพื่อไปแกแลกเปลี่ยนกับข้อมูลที่เขาต้องการ
荒川組の存続に目こぼししてもらう取引をすべきとな。
เพราะว่าการร่วมมือกับเขาจะทำให้เขาเห็นคุณค่าของแก๊งเรา
マサトに従えば、組を追い込むような真似まではしないはずだと。
และทำให้เขาเก็บพวกเราเอาไว้ บางครั้งสวาชิโร่ก็ใจอ่อนให้กับมาสโตะมากกว่าตัวฉันเอง
沢城は、マサトを俺よりも甘やかしちまうところがある。だが俺は即断しなかった。
แต่ฉันก็ไม่ได้ตกลงในทันที เพราะฉันทำไม่ได้
いや、できなかった。
มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะต้องตัดสินใจ
筋の通った話じゃねえからな。だからマサトから頼まれた話を、
ฉันก็เลยไปบอกรุ่นที่หกทุกอย่าง เกี่ยวกับที่มาสโตะมาถามฉัน
ありのまま六代目のお耳に入れることにした。
เพราะถ้าฉันปฏิเสธเขาแล้วก็มาสโตะก็คงใช้ข้ออ้างเหล่านั้นไปขู่กรรโชกแก๊งอื่นๆเหมือนกัน
もし俺がマサトの頼みを断ったとして、マサトはおそらく他の組に同じ脅しをかける。そしていずれは
และเมื่อเป็นแบบนั้นต้องมีสักแก๊งในแก๊งโทโจทรยศแน่ๆและฉันจะปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นไม่ได้
東城会の他の誰かが組織を裏切るはずだ。そいつを見過ごす気にはならなかった。それにこちらの会長は、
อีกอย่าง ท่านหัวหน้าใหญ่กับมาสโตะก็มีอายุใกล้เคียงกัน
マサトとは世代も近い。若い人間の考えることは、
ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผลดีกว่าเมื่อจะไปปรึกษาคนที่มีความคิดหรือว่าอายุคล้ายๆกัน
若い人間に相談するのが正しいんじゃねえかって考えたんだ。実の親子の縁ってのは抜きにしてな。
โดยไม่ต้องคิดถึงเรื่องที่ว่าเขาเป็นลูกของฉัน เอ๊ะแต่รุ่นที่เขาก็มีความคิดเหมือนพวกแก่ๆทั้งนั้นแหละ
六代目もじじい殺しや
そのじじいの中には
อ๋อแต่นายก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากเขามากหรอกไอ้น้อง
お前も入っとるで、兄弟。もし東上会の情報を引き渡さなければ、
ถ้าคุณอาราคาวะไม่ได้ให้ข้อมูลบางอย่างของแก๊งโทโจไป
荒川さんは
เขาก็คงถูกจับไปแล้ว
何らかの難癖をつけられて逮捕されてたろう。
กฎหมายต่อต้าน yakuza เปิดกว้างมากในการขัดขวางพวกเรา
暴対法は解釈の仕方次第で、yakuza をどうにでもできる法律だ。
รัฐบาลน่ะ
結局、
ถือ
政治家や警察の一部官僚が
ข้อนี้ไว้เป็นอำนาจต่อรองกับเราอยู่
都合のいいように暴対法を使って
และถ้านักการเมืองและผู้ใช้กฎหมายสามารถใช้กฎเหล่านั้นมาบังคับบีบคั้นพวกเราตามใจได้แล้วก็
極道を好きに動かせるのが現状なら、今の極道のあり方は何の価値もない。
วิถีชีวิตของพวกเราก็คงจะหมดสิ้นแล้วล่ะนะหรือให้พูดอีกทางหนึ่งยากุซ่าก็จะกลายเป็นเหมือนหมารับใช้ให้กับทางรัฐบาล
いずれ代紋を掲げることは、むしろ連中の奴隷であることの証ってことになる。東上会の代紋が
อะไรนะแต่สัญลักษณ์ของโทโจจะต้องกลายเป็นหมารับใช้แล้วงั้นเหรอครับ
奴隷の証。
รู้สึกว่าฉันจะดึงดราม่ามากเกินไปสินะ
言い過ぎだ。だが今の流れが行き着く先はそこだ。
แต่นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
そして実際に
ยิ่งไปกว่านั้นบุรุษที่มีความสำคัญได้ถูกจับตัวเข้าคุกภายใต้
そうやって刑務所に送られていた男がいたな。警察の嫌がらせに逆らった下っ端組員に
เรื่องราวทั้งหมดนี้ หนึ่งในลูกน้องของเขาสู้กลับกับกฎหมายที่นำมาคุกคามแต่เป็นว่าเขาต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
使用者責任を問われて刑務所に行った男。それが近江連合若頭
และคนคนนั้นก็คือมาซารุวาตาเซ
渡瀬勝。
กัปตันของแก๊งโอมิและผู้ที่จะได้เป็นผู้นำสูงสุดขององค์กร yakuza ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
日本最大の極道組織を動かす事実上のトップだよ。明日出所し次第
และเมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวพรุ่งนี้
この近江連合本部へやってくる。
เขาคนนั้นจะมาที่นี่
その時を迎えるために
และสำหรับพวกเราพวกเราหลบซ่อนตัว
今まで俺たち
เพื่อเตรียมตัวให้ถึงวันพรุ่งนี้
は姿を消してきた。渡瀬の出所を待ってたって
คุณต้องรอให้เขาถูกปล่อยตัว
何をする気なんですか、
พวกคุณจะทำอะไรกันครับเนี่ย
あんたらは。
まさか、
เดี๋ยวนะ คุณคงไม่
渡瀬っての。
โจมตีอย่างนั้นเหรอ
襲うとでも言うのか。
มันจะมีประโยชน์อะไร
そんなことをして何になる。
ครับ มันก็จริงอ่ะ
確かに。
งั้นทำไมล่ะครับ
じゃあ、何を。
พวกเราจะประกาศยุบแก๊งที่ใหญ่ที่สุดสองอันดับในญี่ปุ่น
日本の二大極道組織、近江連合と東城会を解散させる。
แก๊งโอมิและแก๊งโทโจและวาตาเซจะเป็นคนประกาศมันและเขาก็ได้ทำร่างไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
その届けを出すと、渡瀬が宣言してる。ああ？
อะไรนะ
解散宣言？
ยุบแก๊งโอมิกับแก๊งโทโจอย่างนั้นเหรอ
近江と東城会？
วาตาเซกับฉันมีความคิดตรงกัน
渡瀬も俺と同じ考えを持っている。
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็แสดงว่าเขาเปลี่ยนความคิดในคุกนั้นแล้ว
むしろ中で心変わりさえしなければ。解散って、
แต่ถ้าคุณทำอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีทางเลยนะครับที่
そんな真似されたら
yakuza ที่เป็นตอนนี้ทุกคนจะยอมรับมันได้นะ
現役の極道が黙ってねえんじゃ。
มันก็จริง
ああ、
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้
明日はここで何が起きるか、
ก็มีแต่สิ่งที่เรายังไม่รู้ทั้งนั้น
誰にもはっきりした予想は立ちゃしねえ。だから、
ดังนั้นฉันก็เลยต้องการพันธมิตรที่ฉันจะมีได้มากที่สุด
一人でも多くの味方がいるんだよ。
คนที่ฉันสามารถไว้ใจได้
それも、絶対に信用できる味方がな。ミスがそう言ってなかったか、
มิซูก็บอกแบบนั้นใช่ไหม
一番。
อิจิบัง เอ่อ ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
なるほど。
นั่นคือหนทางที่คุณได้คุยกับคุณอาราคาวะเมื่อคืนสินะครับ
昨べはそれでおやっさんと話ができたってわけですが。たく、もう俺が手回すの待ってくれりゃスムーズにいったのに。
ให้ตายเถอะลูกพี่ถ้าลูกพี่รออีกสักหน่อยแล้วก็ผมสามารถจัดการได้ง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับ
俺の性格は知ってんだろ。
นายก็รู้จักฉันดีนี่นะใช่ไหม
待たせた俺が悪いんだ。
นายผิดเองนี่ที่ปล่อยให้ฉันรอนะผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าลูกพี่นะสู้กับคุณมาจิมะกับคุณซาอิจิมะ
真島さんが冴島さんとやり合っちまうなんて。話聞いた時はもう生きた心地がしませんでしたよ。
ผมเกือบจะขี้แตกเลยนะครับเมื่อผมได้ยินเรื่องนี้นะคุณคงไม่ได้ทำอะไรบ้าๆอีกใช่ไหมเนี่ยลูกพี่หนวกหูนะฉันไม่ต้องการให้นายมาบ่นใส่ฉันนะ
他に失礼はなかったでしょうな。うるせえな。余計なお世話だ。いや、
อีกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องที่นายต้องสนใจด้วยนี่
関係ねえだろ。とにかく、
เออเออแล้วแต่นะครับ
今日は
วันนี้นะครับที่กัปตันวัตเซนะจะออกมาจากคุกแล้วมุ่งหน้าไปสู่ศูนย์บัญชาการใหญ่คุณอาราคาวะกับเจ้าหน้าที่ของแก๊งโทโจ
これから渡瀬の頭が出所した本部に来ます。おやっさんも東上会のあの人たちも、この日のために長いこと耐え忍んできました。
รอเวลานี้มานานแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็แค่เดินไปตามแผนที่วางไว้ตามแผนกันสินะ
あとはもう手はず通りに動くだけなんだ。手はず通りにか。
ถ้านั่นเป็นสิ่งที่คุณอาราคาวะสั่งคิดว่ามันถูกแล้วก็ฉันก็จะเล่นไปตามนั้นละ
これからやることがおやっさんの信じる正解だって言うなら、俺もそいつについてくさ。兄貴、
ลูกพี่คุณอาราคาวะนะเสี่ยงชีวิต
今日これから起きることに、
เพื่อให้มีโอกาสนี้ขึ้นมาเลยนะครับ
おやっさんも命がけでやってきたんです。
และตอนนี้เราต้องการพันธมิตรของเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะหาได้
そして俺たちには今、一人でも多くの味方が必要です。兄貴、
ลูกพี่จะช่วยพวกเราจริงๆใช่ไหมครับ
本当に力を貸してもらえますか？
ทำไมนายจะต้องถามอีกล่ะ
まだそんなこと言ってんのか。
ฉันบอกนายไปเรียบร้อยแล้วนี่ว่าฉันตัดสินใจเรียบร้อยแล้วส่วนเพื่อนๆของฉันจากอิจินโจก็จะร่วมวงปาร์ตี้ครั้งนี้ด้วยนะพวกเขาบอกว่ามาถึงขนาดนี้แล้วบางทีก็น่าจะเข้าร่วมปาร์ตี้สักหน่อย
もう俺の腹は決まってる。異人町の仲間たちもやる気満々だ。どうせここまで来たんだ。しっかり祭りに参加するってな。そこまで乗り気で行ったわけじゃねえけど、
มันอาจจะเป็นการใส่ไข่มากไปของอิจิบังนะแต่ถ้าไออิจิบังไปแล้วก็พวกเราก็จะไปด้วย
一番が言うなら、俺らも付き合うだけさ。
โอเคครับ
じゃあ、
งั้น เมื่อคุณพร้อม
準備ができたらタクシーで本部にお越しください。
นั่งแท็กซี่ไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ได้เลยนะครับเมื่อคุณไปถึงผมจะออกมารับ
俺が出迎えしますんで、中にはすんなり入れます。
เพื่อคุณเวลาเดินเข้าไปจะได้ไม่มีปัญหา
それじゃあ、また後ほど。
แล้วเจอกันนะครับ อิจิบัง
おい。
ถ้าสิ่งที่คุณอาราคาวะนะพูดเป็นความจริง พวกเราควรจะเตรียมตัว ให้เหมือนกับว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของพวกเราเลยนะ เมื่อเราไปถึงศูนย์บัญชาการใหญ่แก๊งโอมิจะไม่มีทางหันกลับได้แล้ว นายพร้อมแล้วนะ ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับ อุ๊ย ได้โกโร่มาจิมะนะมาเป็น Palmate แล้วนะไซอิจิมะก็ด้วย โอเค very good ไป เดินทาง โอ้
おお、
เดี๋ยวนะ
待てや。
あいつ、
เดี๋ยวนะ ไอ้หมอนี่มันชื่ออะไรนะเนี่ย
名前なんだ。天童だ。
หนึ่งในหัวหน้าหน่วยของแก๊งโอมิเทนโด
近江の頭補佐だ。
อ่ารู้สึกเหมือนกับว่าฉันเคยเห็นไอ้หมอนี่ที่ไหนนะที่ไหนนะ
あいつ、こで見たんだよな。どこ？
เออพวกนายไม่เลิกบ่นอีกเหรอ
ごちゃごちゃ抜かすな。どないなっとるんや。
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยทำไมพวกนายมาอยู่ที่นี่
なんで踊れの向こうによ。どないして入ってくる。
แล้วพวกนายเข้ามาได้ยังไง เทนโดปล่อยให้เขาเข้ามา
天童、そいつら通してやってくれ。
พวกเขาเป็นแขกของฉันเอง
俺の客だ。客
แขกของคุณแหละ
でっか。
แต่ตัวแทนกัปตันไม่ใช่ว่าเขา
せやけど代行、確かこいつは。俺の銃弾を
เขาคือคนนั้นแหละ บุรุษผู้ซึ่งรับกระสุนจากฉันโดยตรง
真っ向から胸で受けてくれた男でね。
เขากลับออกมาจากขุมนรกเพื่อมาต้อนรับ
今日は頭の出所祝いに地獄から駆けつけてくれたんだ。
การปล่อยตัวของกัปตัน โอ้ เรื่องราวมันชักจะซับซ้อนซะแล้วสิ
そいつは感心ですわ。ほな、
แต่ถึงอย่างนั้น
もしこいつが何か問題起こした場合は、
ถ้าไอ้บ้านี่มันสร้างปัญหาแล้วก็ คุณจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องทั้งหมด
あんたがきっちりケツ持ってくれるっちゅうわけですな。
ฮะ
請け負うよ。
ไม่มีปัญหาหรอกนะ วันนี้มันจะมีเรื่องสนุกอะไรนะ
今日は何が起きるんや。
อยากจะรู้จริงๆ
楽しみにさせてもらうで。
นายหวังไว้ได้เลย
期待していいぞ。
เพราะเรื่องที่จะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนแก๊งโอมิไปตลอดกาล
何しろ近江連合がひっくり返るような騒ぎが起きるんだ。
อะไรนะ
偉人上でしたこと。
จำเรื่องที่อิจิโจได้ไหม คราวนี้เป็นทีของนายบ้างแล้วล่ะ
今度はあんたらがされる側だぜ。
อาฉันจำได้แล้ว ไอ้หมอนั่นมันเคยเป็นนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทนี่นะ เขาเคยรับล้มมวยนะ แล้วปรากฏว่าคนที่จ้างล้มมวยไม่มีปัญญาจ่ายเขาก็เลยอัดไอ้หมอนั่นจนตายเลย ใช่แล้วฉันพอจะจำเรื่องราวได้ มันคือไอ้หมอนี่เองเลย ท่านกัปตัน คุณกลับมาแล้วเหรอครับยินดีต้อนรับกลับครับผม มาสรุวาตาเซกัปตันของแก๊งโอมิและเป็นหัวหน้าแก๊งวาตาเซ
いいか、
ฟังนะ
カムロ町に送り込まれた近江連合の幹部は
ตอนนี้ครึ่งหนึ่งของแก๊งโอมิอยู่ที่คงรกโช
全体の約半数。
ส่วนที่เหลือ
ソータンブリに残った
ก็คือระดับสูงในแก๊ง
いわゆる由緒正しい幹部たちは全員
ยังอยู่ที่โซตานบุรี พวกเขามารวมตัวกันที่นี่เพื่อเฉลิมฉลองในการปล่อยตัววาตาเซเมื่อถึงตอนนั้น
コムロのホールに渡瀬の出所を祝いに。その時渡瀬は懐に書状を用意しているはずだ。
วาตาเซคงจะมีเอกสารอยู่ในกระเป๋าของเขาแล้ว หนึ่งร้อยปีก่อนแก๊งโอมิถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มของชาวคันไซไม่กี่คน หลังจากนั้นพวกเราก็ได้รับเกียรติภูมิมาจากสงครามทำให้พวกเราไม่ค่อยเหลือบุคลากรที่มีฝีมือหลงเหลืออยู่การมีตัวตนอยู่ของพวกเราทำให้ประชาชนธรรมดาทั่วไปเกิดความหวาดกลัวในตัวพวกเรามาหลายปี เราเสียใจเป็นอย่างมาก จากเรื่องที่กล่าวมา ท่านหัวหน้าใหญ่และฉัน กัปตันวาตาเซพวกเราขอประกาศ ในวันนี้ แก๊งโอมิแห่งคันไซ จะถูกยุบตัวลงอย่างเป็นทางการ พูดอะไรนะ นี่คือคำปฏิญาณที่เราให้กับกรมตำรวจโอซาก้า ทำไมคุณทำแบบนี้กัปตัน คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย ผมคือหัวหน้ารุ่นที่หกของแก๊งโตโจโดจิมะไดโกะ แก๊งโทโจมาทำหาอะไรที่นี่เนี่ย แก๊งโทโจของเราเช่นเช่นเดียวกับแก๊งโอมิ ขอประกาศยุบแก๊งลงในวันนี้เช่นเดียวกัน วาเตเซและตัวฉันจะเป็นพยานในการยุบแก๊งของเราทั้งคู่ การตัดสินใจครั้งนี้ได้รับการอนุมัติจากทั้งหัวหน้าใหญ่แก๊งโอมิและตัวแทนกัปตันมาสวิอาราคาวะ มันบ้าแล้วเนี่ยนี่มันเรื่องอะไรกันไอ้บ้าเอ้ย
ミツはそう言ってなかったか、
มิซูก็พูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
一番。
อิจิบัง เออครับ
思い出したか？
ทีนี้จำได้หรือยัง แต่ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าแก๊งโทโจกับแก๊งโอมิจะประกาศยุบแก๊งในเวลาเดียวกัน
ああ、
ใช่ ถูกต้องที่สุด
もちろん。
ถึงแม้จะเป็นคำสั่งจากเบื้องบน
それがトップの決断だとしても組員の多くが反対する。
แต่ต้องมีคนมากมายแน่ที่ปฏิเสธความคิดนี้
結局、
เราคงปฏิเสธไม่ได้มันจะต้องมีใครบางคนพยายามมาใช้สถานการณ์นั้น
頭がすり替えられただけで、新たな跡目争いのドンパチが起きることにもなりかねねえ。だから、
ในการเริ่มสงครามชิงตำแหน่งขึ้นมา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องใช้เวลาในการวางรากฐาน
根回しする時間が必要だった。
根回しって、
รากฐานนะครับแล้วคุณต้องทำอะไรบ้างแล้วนั่น
そんなの誰がどうやってやるんです。
それは、
ท่านรุ่นที่หกวางแผนทั้งหมดไว้แล้ว
六代目が絵を描いてくださったんだ。
正確には
จริงๆแล้วจะพูดให้ชัดวาตาเซะก็มีส่วนในเรื่องนี้ด้วยเขากับฉันมีความคิดแนวทางอันเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของยากุซ่า
俺と渡瀬がな。渡瀬も俺と同じく極道の未来に憂いと疑問を持っていた者同士だ。
และเมื่อเราได้ปรึกษากัน
そして同時解散という結論を互いに出したとき、
ผลสรุปออกมาก็คือการยุบแก๊งแต่เราก็เจอปัญหานั่นก็คือเราจะยุบแก๊งโอบิได้อย่างไงในเมื่อมันเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
問題となったのは日本最大の極道組織近江連合をどうやって穏便に解散させるか、
โดยปราศจากสงคราม
その一点だった。
นั่นเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ตกถ้าเราแค่กระจายข่าวออกไปแล้วก็มันก็ไม่ได้ผลแน่นอน
まっとうに直参幹部を集めて相談したところで受け入れられるわけがない。
และที่แย่ไปกว่านั้นไอ้แผนโคโมโรโช
しかも神室町三景作戦と前後して、
สามเค
大阪では
นั่นมันทำให้วัตเสะต้องเข้าไปอยู่ในคุก
渡瀬が刑務所に入ることになり、トップ不在の状態になっていた。
และในเมื่อแก๊งโอมิไม่มีหัวหน้า ถ้าเราเคลื่อนไหวผิดเล็กน้อยอาจทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาได้
下手に動くとクーデターも起こりかねない。
นั่นสินะครับ
ですよね。そして考えたことは
เราก็เลยตัดสินใจที่จะใช้แผนโคโมโรโชสามเคให้เป็นประโยชน์กับเรา
三景作戦を逆手に取ることだ。逆手に取る？
ทำยังไงล่ะครับนั่น
それには二つ
มันเป็นแผนสองขั้นตอนขั้นแรก
やるべきことがあった。
เราจะทำให้มั่นใจว่าแผนโคโมโรโช
一つは三景作戦を成功させることだ。
สามเค นั้น สำเร็จ
成功させる？
คุณต้องการให้มันสำเร็จอย่างนั้นเหรอ
そのために荒川さんには
นั่นเป็นข้อสรุปที่ว่าทำไมเราถึงปล่อยให้อาราคาวะ
東上会の情報をあえて漏らしてもらい、
ปล่อยข้อมูลภายในแก๊งโทโจรั่วไหลออกไปและใช้ประโยชน์จากการนั้นในการขับไล่แก๊งโทโจออกไปจากโคโมโรโชซะ
神室町から東上会を追い出す流れを助長してもらった。そしてその三景作戦はあっさりと成功する。
เป็นการการันตีว่าแผนโคโมโรโชสามเคจะต้องสำเร็จแน่นอนซึ่งทำให้อาโอกิเชื่อว่าเป็นฝีมือของเขาที่ทำสำเร็จ
まあ青木は自分の手柄に思わせたつもりだったろうが、真実は我々がそれに乗ってやったまでということだ。
อย่างนั้นนั่นเอง
そして俺は六代目に頼まれた二つ目とは、
แล้วท่านรุ่นที่หกก็มีคำขอที่สองให้กับฉัน
欲深く
นั่นก็คือการรับบทบาทเป็นนกสองหัวเป็นคนทรยศในแก๊งโทโจต่อไป
非情な東城会の裏切り者という立場を死んでも演じ続けること。そして
และเพื่อเชิญแก๊งโอมิให้มายึดครองคอมโรโชหลังจากที่แก๊งโทโจนั้นออกไปแล้ว
東城会が消えた神室町に近江の連中を引き込むことだった。
荒川さんは見事に
และด้วยการทำงานอย่างหนักของคุณอาราคาวะก็ทำให้แก๊งโอมิที่มีกองกำลังเยอะที่สุดนั้นจะต้องแบ่งออกไปเป็นครึ่งหนึ่งต้องขอบคุณเขาทำให้การป้องกันของเมืองนี้
蒼天堀で巨大になりすぎた近江連合の力を半減させることをやってのけた。そのおかげで今この蒼天堀にいるのは神室町に半数以上の兵隊を持っていかれた
ถูกทำให้ลดลง เพราะว่าคนครึ่งหนึ่งย้ายไปที่โคโมโรโช
近江連合ってことだ。じゃあおやっさんの狙いは
งานจุดประสงค์ของคุณอาราคาวะทั้งหมดก็เพื่อสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมา
まさか今この状況を作るため。そして
และเขาก็ทำมันได้
期限も間に合わせてくれた。
ทันเวลาที่วัตเสะถูกปล่อยตัว
渡瀬の出所日、
วันที่พวกเราจะประกาศยุบแก๊ง
同時解散宣言の日に。
น้อยนะแค่วัตเสะไอ้คนทรยศ ฉันไม่ได้รับคมมันไว้โชว์เล่นๆนะเว้ย มีใครอยากจะเลือดไหลก่อนหรือเปล่า มีใครอาสาไหม โหยสองคนนี้เหมาะสมกับคำว่าเป็นตำนานจริงๆเลยให้ตายเหอะ นี่ไม่ใช่เวลามาทำเป็นประทับใจนะเว้ย ไอ้พวกนี้ทั้งหมดเป็นคนของแก๊งโอมิหมดเลยนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโคโมโรโชครึ่งนึงแต่นี่มันก็โอ้เยอะมากเลยนะเนี่ย เสียงนายเหมือนว่านายกำลังมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยละฉันไม่ได้มีความสุขเว้ย เราจะเดินขบวนนำใบประกาศนี่ไปมอบสถานีตำรวจโอซาก้าฉันรู้พวกแกทุกคนคงสับสนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่ฟังให้ดี ถ้านายอยากจะเรียกตัวเองว่า yakuza แล้วก็พยายามมาหยุดพวกฉันสิถ้าพวกนายทำได้ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมพอจะเห็นภาพแล้ว คุณอาราคาวะ เทนโด การตะลุมบอลแบบนี้มันน่าจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิต และฉันจะต้องเลือกข้างข้างที่ทำให้ฉันได้ปล่อยหมัดอย่างเต็มที่ แกก็ทรยศด้วยอย่างนั้นเลยเทนโด ดีใจนะที่มีนายเป็นพวกเดียวกัน โอ้แต่เราก็ยังมีจำนวนน้อยกว่าอยู่ดีละนะ และนั่นก็เป็นเหตุผลทั้งหมดที่พวกเขาเรียกเรามาไงเล่า ฉันเบื่อที่จะใช้ชีวิตภายใต้เงาอีกต่อไปแล้วล่ะนะ แต่ฉันมั่นใจแล้วว่าการต่อสู้คราวนี้มันต้องเป็นประวัติศาสตร์แน่ ได้สู้เคียงข้างกับ yakuza ในตำนานพวกนี้ ให้ตายไม่เคยรู้สึกเร่าร้อนขนาดนี้มาก่อนเลย มาเลยแก๊งโอมิกูไปฝึกวิชามาแล้วด้วยดูกระบองกูซะก่อน ไฟฟ้าแรบแป๊บแป๊บ รับไปจิกหัวต่อยหน้าอืม เริ่มไป ลดเกราะแบบหมู อืม ไปนั้นบะถ้าหมายตายพ่นไฟเป็นวงกว้าง เออตะไอ้ตายให้หมดเหลือแค่สองหนอ ตายซะเถอะ อะไรทำอะไร เอาเบ่งพลัง ฆ่าตัวนี้ก่อนอันแน่ไม่โดน จิกหัวมาต่อยหน้าให้ตายไป เออตัวสุดท้าย ค่อยๆยำมันไปนะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ตาย เบ่งก็เตะไข่นี่แน่ อิจิบัง เอามีดแทง นี่นะ ตายซะ
まだ成長できるな。
บ้าที่สุดเรื่องบ้าๆทั้งหมดนี่ วาตาเซ อุ้ยแย่แล้ว วาตาเซ อายมาแล้วอุ้ย
なんだ。
นี่มันเรื่องอะไรกัน คิดไว้อยู่แล้วว่านายจะต้องยังไม่ตายมาได้เวลาทุกที่
帰ってきよったな、堂島の竜。
มังกรแห่งโดจิมะ คาซุมะคิริวอดีตหัวหน้าแก๊งโทโจรุ่นที่สี่
あんたが見つけたの
คุณเป็นคนเจอเขาอย่างนั้นเหรอ
あの人。あの人？
คนคนนี้เหรอ
何を言うとる。
ฉันบอกอะไรนายไม่ได้หรอกนะเขาก็แค่คนที่ฉันจ้างมาเป็นพิเศษให้มาเป็นบอดี้การ์ด
そいつは臨時屋というただの用心棒や。名前も知らんで。
ชื่ออะไรฉันก็ยังไม่รู้เลย ที่เหลือฉันจัดการเอง
こっちは任せろ。お前らは前だけ見てりゃいい。
พวกนายสนใจแต่เรื่องข้างหน้าก็พอฉันจะปกป้องด้านหลังไว้ด้วยชีวิต
後ろは俺が死んでも守る。
誰だか知らんが美味しいとこ持っていけやがる。
ฉันไม่รู้แล้วนะว่านายเป็นใครนะแต่รู้สึกว่านายจะขโมยซีนเก่งมากเลยนะเนี่ย
よっしゃ、
เอาละมาต่อยกสองกันดีกว่า
まだまだ
การเฉลิมฉลองเนี่ยมันยังไม่จบแล้วหรอกนะ แค่นี้ก็คงจะหมดแล้วนะเนี่ย เออสำเร็จแล้ว
だぜ。
แล้วเจอกันนะคาสุกะ
じゃあな、カスカ。
ฉันติดหนี้นายครั้งหนึ่ง
一つ借りてるぜ。よ
นี่อิจิ
う、イチ。
คุณอาราคาวะ
おやさん。
<laughs> ขอโทษนะครับ ผมร่างกายผมไม่ทำตามคำสั่งเลยเนี่ย
すみません。体のやつが言うこと聞かなくて。
นายนอนที่นี่ได้เต็มที่เลยนะ
寝たままで構わねえよ。
ฉันติดหนี้นายครั้งนี้นะ
お前のおかげだ、イチ。
อิจิ
お前が仲間連れてきてくれなきゃ
ถ้านายไม่ได้พาเพื่อนมาด้วยแล้วก็ทุกอย่างอาจไม่ได้จบลงแบบนี้ก็ได้นะ
危ねえとこだった。
ไม่เลยครับ ผมไม่ได้ทำอะไรมากเลย
仲間の
ทุกอย่างก็เป็นเพราะว่าเพื่อนๆผมทั้งนั้นแหละ
おかげっすよ。
<laughs> อย่างนั้นเลย นายมีเพื่อนที่ดีนะ
いい仲間を持ったな。
นั่นเป็นสิ่งที่ดี
うん、いいことだ。
คุณอาราคาวะ
今まで
ฉันดีใจนะ ที่นายรอดชีวิตมาได้
本当によく生きててくれたな、イチ。
อิจิ คุณอาราคาวะ ข่าวด่วน แก๊งโอมิประกาศยุบแก๊ง เอาละครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ